สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมมากก็คือเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้นะครับ ตามที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับการขออนุญาตมีเลื่อยโซ่ยนต์ไว้ในครอบครองก็ มีพี่น้องหลายท่านนะครับเพิ่นให้ความสนใจนะครับ ออ สอบถามเขามานะครับว่าป่าไม้ ถ้า ผมจะหาอาชีพเสริมในการ เอาเลื่อยมาซ่อม เลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยมาซ่อมอยู่ร้านเพราะว่าผมเปิดร้านซ่อม รถมอเตอร์ไซค์ซ่อมเครื่องตัดหญ้าซ่อมพวกเครื่องยนต์ทั่วๆไปเนี่ยผมเฮ็ดได้บ่นะครับ หรือว่าผมต้องไปขออนุญาต ตามกฎหมายอยู่บ่ นะครับผมก็ได้อธิบายเพิ่น ฟังไปแล้วล่ะครับมื้อนี้ก็จะถือโอกาสเอา เอาประเด็นนี้มาบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้อง ให้รับทราบไปนำนะครับจะได้เป็นประโยชน์บ่เล็กบ่มากก็น้อยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์กลไกแล้วก็เปิดร้านซ่อมพวก รถมอเตอร์ไซค์พวกเครื่องยนต์ทั่วๆไปนะครับอยากจะเอาเลื่อยเครื่องมาซ่อมเนี่ยเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำให้พี่น้องเฮานะครับ ไปยื่นขออนุญาตให้มันถูกต้องซะนะครับมันจะได้ บ่มีความผิดนะครับเพราะว่าการเปิดร้านรับซ่อมเครื่องโซ่ยนต์หรือดัดแปลงเลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยตามกฎหมายมันระบุเอาไว้ว่าจะต้องได้รับอนุญาตนะครับ แต่ถ้า พี่น้องท่านใดนะครับมีความรู้เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เนี่ยเรา อาจจะซ่อมเล็กๆน้อยๆเลื่อยเจ้าของหรือว่าซ่อมให้หมู่เขาเห็นเฮามีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ออกมาไหว้ว่านให้ซ่อมก็ซ่อมให้กันเล็กๆน้อยๆบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพมีอย่างนี้ก็บ่ต้องไปขออนุญาตนะครับแต่ว่า ก็ต้องดู ก็ต้องเบิ่งเจตนาของท่านนะครับบ่แม่นว่าเลี่ยงกฎหมายบ่อยากขออนุญาตก็อ้างว่าซ่อมเล็กๆน้อยๆบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพหยังแต่ว่าก็เฮ็ดอยู่เรื่อยนะภาษาบ้านเฮาก็ลักเฮ็ดอยู่เรื่อย แบบนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เขา ตรวจพบนะครับว่าเฮาแอบแฝงเฮ็ดเป็นอาชีพเขาจะก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับเฮาได้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเฮาอยากจะเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับ ก็ควรไปขออนุญาตให้มันถูกต้องนะครับ สมมุติว่าคนแถวละแวกนั้นเขาฮู้ว่าเออถ้าเลื่อยเฮาใส่บ่ได้ก็ไปซ่อมอยู่กับร้านนี้แหละนะครับเพิ่นเป็นร้านซ่อมเครื่องยนต์กลไกต่างๆแล้วเพิ่นก็ซ่อมเลื่อยโซ่ยนต์นำเฮาก็ไปขออนุญาตนะครับให้ถูกต้อง เราไปขออนุญาตได้ที่ใดครับ ถ้านำต่างจังหวัดนะพี่น้อง เฮาก็ไปขออนุญาตอยู่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดของท่านนั่นแหละครับ ถ้าในกรุงเทพนะครับเฮาก็ไปยื่นขอที่ส่วนงานอนุญาตของกรมป่าไม้นะครับ หลังจากได้ใบอนุญาตแล้วนะครับถูกต้องแล้วเนี่ยเลื่อยที่พ่อแม่พี่น้องเฮาจะรับเอามาซ่อมเนี่ย จะต้องเป็นเลื่อยที่มีใบอนุญาตนะครับ บ่แม่นเลื่อยเถื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องถึง จะได้รับอนุญาตให้ซ่อมเลื่อยได้ นะครับเฮาก็บ่สามารถที่สิไปเอาเลื่อยเถื่อนเลื่อยที่บ่มีใบอนุญาตมาซ่อมได้นะครับจะต้องเป็นเลื่อยที่ มีใบอนุญาตถูกต้อง จึงจะเอาเขามาซ่อมในร้านเฮาได้ฉะนั้นนะครับเพื่อป้องกันปัญหานะครับ พี่น้องท่านใดที่ มีใบอนุญาต เปิดร้านรับซ่อมเลื่อยโซ่ยนต์ได้แล้วนะครับเวลาลูกค้าเลื่อยมาซ่อมเนี่ยก็ให้ถ่ายสำเนาบัตร ใบอนุญาต เขาไว้นะครับ สำเนาใบอนุญาตเลื่อยโซ่ยนต์เครื่องนั้นเก็บไว้กับเฮานะครับเพราะว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาตรวจสอบหรือมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเบิ่งนะครับว่าร้านเฮามีใบอนุญาตซ่อมเลื่อยบ่เห็นเอาเลื่อยเขามาไว้ในร้านหลายๆเนี่ยเฮาก็จะได้เอาเอกสารนะครับบ่ว่าจะเป็น ใบอนุญาต เปิดร้านซ่อมเลื่อยโซ่ยนต์แล้วก็เลื่อยที่เอามาซ่อมนี่ก็เป็นเลื่อยที่มีใบอนุญาตถูกต้อง ประมาณนี้นะครับเฮาก็จะได้บ่มีความผิดนะครับแต่เฮาไปรับเลื่อยเถื่อนมาซ่อมเนี่ยเฮาก็จะมีความผิด ฐาน มีเลื่อยโซ่ยนต์ไว้ในครอบครองโดยบ่ได้รับอนุญาตไปนำนะครับผม หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ เขามาชมคลิปผมนะครับเห็นญาติพี่น้อง เพิ่นมีร้านซ่อมเครื่องยนต์แล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเอาเลื่อยเอาหยังมาซ่อมก็ลองสอบถามกันเบิ่งนะครับว่าได้ไปขออนุญาตถูกต้องแล้วบ่นะครับ มันจะได้บ่มีปัญหานะครับถ้าถูกดำเนินคดีมามันจะเดือดร้อนนะครับ แต่ว่าสมมุติว่า ร้านที่สมมุติว่าเลื่อยที่มัน แรงมาบ่ถึงหนึ่งแรงมาบาเลื่อยบ่ถึงสิบสองนิ้วเขาเอามาให้ซ่อมเฮาซ่อมได้บ่ซ่อมได้ครับเพราะว่าเลื่อยพวกนั้นมันบ่ต้องขออนุญาตเนี่ยนะครับก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกัน นะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาจะได้บ่เดือดร้อนนะครับในเรื่องการถูกดำเนินคดีนะครับ ผมจะพยายามหา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้กฎหมายเลื่อยโซ่ยนต์นี่แหละครับมาบอกกล่าวพี่น้องเฮาเพราะว่า กฎหมายป่าไม้นี่มันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องนะครับ จนบางอย่างก็แยกกันบ่ออก พี่น้องอาจจะ กระทำไปโดยอาจจะรู้เท่าบ่ถึงการก็ดีหรือว่า บ่ฮู้ข้อกฎหมายนะครับก็ผมก็จะได้เอามาบอกกล่าวพ่อพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบนะครับ นี่แหละครับก็มีมื้อนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเลื่อยเครื่องมาฝากกันสำหรับเลื่อยโซ่ยนต์นี่มีหลายมาตรานะครับที่เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องซึ่งผมก็พยายามจะเอามาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเฮานั่นแหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ